ราคารับซื้อเหรียญพศ 2505 สตางค์1บาท 10 สตางค์1บาท 25 สตางค์1บาท 50 สตางค์รับซื้อ 1 บาท
ราคารับซื้อเหรียญพศ 2505 สตางค์1บาท 10 สตางค์1บาท 25 ตังค์1บาท 50 ตังค์1บาท และ1บาท 15 บาทจ้า
เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนค่ะ แต่เขาเนี่ยค่ะถอดไส้ได้ป้านาจึงไม่นิยมที่ป้านาบอกว่าไม่นิยมเล่นเหรียญที่หัวก้อยก้อยหัวขึ้นก้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะสาเหตุนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเขาถอดได้เนี่ยค่ะ เขาหลุดอันนี้เขาหลุดมาเองนะคะป้านาได้มาจาก เพื่อนฝูงให้มา เพื่อนๆให้มาค่ะ เอามาแบ่งปันให้รับชมค่ะ เหรียญ1บาทครุฑปี 2517 ค่ะ ปกติรับซื้อเหรียญละ 15 บาท แต่เหรียญนี้เขาผิดปกตินะคะ เหรียญนี้ซื้อมา 200 บาทค่ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านก้อยนะคะ พอกลับมาด้านหัวค่ะ ด้านหัวแบบนี้ค่ะ หัวขึ้นนะคะ ก้อยขวางค่ะ เหรียญนี้มีราคา 200 ถึง 300 บาท ดูด้านนี้มาดูเหรียญแปลกค่ะ ดูด้านนี้จะเป็นหลังหงใช่ไหมคะ1บาทหลังหงปี 2520 แต่กลับมาปุ๊บนะคะ ไม่มีหงค่ะ กลับเป็นสมเด็จพระเทพนะคะ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นสมเด็จพระเทพป้านาไม่รู้หรอกว่าเหรียญนี้มีมาอย่างไรนะคะนะพศ 20 พศนี้เลยค่ะ ป้านาเห็นป้านาได้มานานแล้วค่ะ ไปเห็นเหรียญแปลกป้านา นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เหรียญกาญจนาผิดปกติค่ะ เหรียญปกติหัวขึ้นก้อยขึ้นนะคะ เหรียญนี้ก็หัวขึ้นก้อยลง เป็นเหรียญผิดปกติค่ะ กลับให้ดูช้านะคะนี่ด้านก้อยนะคะ กลับมาด้านหัวนี่เลยค่ะ หัวขึ้นก้อยลงเป็นเหรียญผิดปกติมีราคา 500 ถึง 1,000 บาท ราคารับซื้อเหรียญ1บาท 2,515 บาท 2505 3 บาท ครุฑ15 บาท หงไม่รับ วัดไม่รับ ราคารับซื้อเหรียญพศ 2500 อัปเดตใหม่ล่าสุด 5 ตังค์1บาท 10 สตางค์1บาท 25 ตังค์1บาท 50 ตังค์1บาท 1 บาทรับ 15 บาทจ้า ราคารับซื้อเหรียญครุฑครุฑบาท 17 รับ 15 บาท ครุฑ9เหลี่ยมรับ 30 บาท ครุฑเฉียง 20 รับ 8 บาท ครุฑเฉียง 22 รับ 8 บาท ครุฑตรง 2525 รับ 20 บาท ครุฑ10 บาท 24 รับ 50 บาท เหรียญสตางค์ส่งมาจาก FC ค่ะ อันนี้จะเป็น 5 สตางค์5 สตางค์พศ 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 1 บาท เหรียญ10 สตางค์ค่ะ ส่งมาขายจาก FC ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญ10 สตางค์พศ 2500 ทั้งทองเหลืองและทองแดงนะคะเนี่ยค่ะ มาทั้งทองเหลืองทองแดง รับซื้อเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญ10 สตางค์ทองแดงหางยาวค่ะ ปีพศ 2500 หางยาวดูตรงเลข1เนี่ยค่ะ หางเขาจะยาวลงมาแบบนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญนี้นะคะ ราคา 150 ถึง 300 บาท เหรียญ25 สตางค์พศ 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 25 สตางค์ทองเหลืองนะคะ ที่เลิกใช้แล้วค่ะ ตราแผ่นดินพศ 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์เหรียญ50 สตางค์ ตราแผ่นดินที่เลิกใช้แล้วนะคะ50 สตางค์ตราแผ่นดินพศ 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 1 บาท เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินค่ะเนี่ยค่ะ1 บาทตราแผ่นดินพศ 2500 ค่ะพศ 2500 นะคะ2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญ5 สตางค์ค่ะเหรียญทองเหลืองนะคะจาก FC ส่งมาขายค่ะอุ้ยสวยค่ะสวยงามมาก5 สตางค์2493เป็นเหรียญจิ๋วที่หายากมากแล้วนะคะเหรียญพศ2493เป็นอะไรที่ หายากค่ะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละ15 บาทเนี่ยค่ะมา100 เหรียญเนี่ยรับไปเลย 1,500 บาทนิดเดียวเองค่ะมาแค่นี้เองนะคะได้เงินไปเลยเนี่ยค่ะ 1,500 บาท เหรียญ10 สตางค์พศ2493ค่ะ10 สตางค์ตราแผ่นดินพศ2493รับซื้อเหรียญละ15 บาทขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ เหรียญ25 สตางค์25 สตางค์ตราแผ่นดินพศ2493ค่ะเหรียญ25 สตางค์ตราแผ่นดิน2493รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์ตราแผ่นดินพศ2493ส่งขายจาก FC ค่ะขอบคุณมากที่ไว้วางใจค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะ50 สตางค์2493ค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาท ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญครุฑมาขายค่ะครุฑบาท17มาทั้งสิ้นนะคะเนี่ยค่ะขอบคุณมากค่ะ100 เหรียญค่ะ100 เหรียญคือ100 บาทเนาะเหรียญละ1 บาทส่งมา100 บาทรับไปเลยค่ะ 1,500 บาท